넌 내 곁에 있는 지금 이 순간을 shoot.
สวัสดีค่ะทุกคน
มากับช่วงใหม่ของเรานะคะพอดีว่าเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยการเต้นของวงการเกาหลีในสมัยนี้เนี่ยมันค่อนข้างมาแรงแซงโค้ง
อืม
มาแรงมาแรง
เออ
เรื่องของ dance practice เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบไม่ใช่แค่เอาไว้โคฟแล้วทุกคนมันเอาไว้เสพอะเข้าใจปะ
yes ใช
จริงจริ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราลองมาแบบดูคลิป dance practice ของแต่ละวงการในวงการ
ดี
K-pop กันดีกว่าว่า
ใช่
มันเป็นยังไงบ้างเราจะเริ่มจากเขาเรียกว่าน้องชายที่เป็น
ที่รัก
ที่รักของ
อุ้มชู
<laughs> นั่นก็คือ ENHYPEN นะคะ เป็นรุ่นน้องที่ SEVENTEEN เนี่ยรู้สึกว่า
รักใครเอ็นดู
ที่สุด
เอางี้ดีกว่ารักใครเอ็นดู
<laughs> วันนี้เราก็เลยมาเปิดตอนใหม่ของเรานะคะ ด้วยน้องๆ ENHYPEN กันเลยซึ่งเพลงที่เราจะมา
ถูกต้อง
react กันเนี่ยก็คือเพลงที่ชื่อว่า ParadoXXX
Invasion
Invasion Latte
ลา
ลาเต้
เต้ร้องคนเดียวจะตัว
ใช่ร้องได้คนเดียวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
เป็นยังไง ไป
เพิ่งเคยดูครั้งแรกนะเนี่ย
คนกันนี่เจปะ
เจ
เฮ้ยเขาตัวตึงอยู่นะ
ฉันแยกไม่ออกแล้วอ่ะ
เขาใส่แว่นเขาใส่หมวกอ่ะอันนี้ฮีซึง
พี่ซึงพี่ซึง
หุยเฮ้ยแต่ถ้ามันดูมีความแบบแอบ
เออ
Y2K ใสๆเข้าไปอยู่ข้างในอยู่นะถ้าดูสมัยก่อนอยู่อันนี้ใครเนี่ย
เออ สองหุ่นปะ
อ๋อซองฮุนเหรอ
อืมหัวใช่
นี่ใครเนี่ย
อันนี้ที่ซึงอันนี้ที่ซึงแต่ดูคิด
อ๋อนี่ฮีซึง
ใช่ใช่ใช่แหละ
อันนี้เจ
แต่ฉัน
ไม่ใช่สองหุ่น
อันนี้ซองฮุน
อ๋อนี่สองหุ่น
อ้าวใครอ่ะ
อ้าวใคร
ไอ้จังวอนไอ้จังวอนนิกกี้หรือเปล่านิกกี้นิกกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเหมือนนิกกี้
ไม่ นี่
เออ
คนเมื่อกี้
อะไรเจคอะไร
อ่ะเออเอออ่ะอ่ะนิ
นิกกี้
นิกกี้
กกี้
ได้ดูสองรอบแน่นอนอันนี้เจ๊เหรอ
เออ
อุ้ยตัวตึงมาก
เออเออ
เพลงนี้ถ้าเต้นผิดนี่ดูเป็นไก่เลยนะ
นี่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
คนนี้เจนี่ฮีซึงอุ้ยตัวตึงมากฮีซึงเอาดีๆ
มึงเอาจริงป้าตากูไปอยู่ที่จองวอน
เออ
เอ้ย
เลย
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จองวอนดีอ่ะ
เฮ้ยทำไม step การเต้นของเขามันแบบ
หูหู
คนนี้ใครนะเนี่ย
นิกกี้
อ๋อนี่นิกกี้
ลายนิกกี้คือแบบสวยมากอะอันเนี้ยเจค
อ๋อนี่เจค
ใช่ปะวะใช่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 
สองหุ่นโอ้ยตอนอูใช่ไหมเมื่อกี้
ซันโอ
แต่
เอ
เอ้ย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 
น้องซอนอูอ่ะ
อ
น้องซอนอูน่าเอ็นดูมาก
น่าเอ็นดูจริง
โอ้ย
อ้าวอุ้ยน่ารัก
โอ้ใครแบบหัดเต้นนะควรแหละเหนื่อยแน่
แต่ฉันชอบห้องซ้อมของไฮป์นะ
มันดูแบบว่าเนาะ
เออ
ถ้ามันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆดูเหนื่อยมากเลยนะเพราะมันหนืดอะเนาะ
อันนี้ไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยแล้วถ้ามันแบบดูดิ
ท่าลายใหญ่อะ
เจอใช่ดูโอ้โหดูดิ
ลายใหญ่มากอะ
จริงยืนจวนของจริง
<laughs>
ของจริงเลย
โอ้โห
อุ้ยทำไม
โอ
ลายเต้นเขามันดี้จังเลยวะฉันอยากทราบ
ฉันดูแบบเต้นเต็มเต็มจริงๆคือแค่งาน GDA เลยอะและอันเนี้ยเพิ่งมาเต็มอีกทีนึง
เออเหมือนกัน อันนี้เออแต่ว่าอย่างที่วี่บอกเหมือนลายเต้นใหญ่มากเลยอะ
เออ รายใหญ่คือแบบท่าใหญ่อะท่าที่ใหญ่
เป็นลายใหญ่เลยอะ เออ เนี่ยแค่อย่างเงี้ยโอ๊ย
เอ้ ย
เอ็นดูอะ ทำไมมันให้ไว้ความรู้สึกแบบสมัยก่อนอะแบบ
แบบ 90เออ
HOT หรืออะไรอย่างนั้นนะ feel นั้นมากเลยอะ อุ้ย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 
มึงท่าใหญ่โอ้โห ท่าสวยอะสุดท้ายอะ
ช่วยด้วย
เออ
อุ้ยเจ๊เอาดีๆเออพี่ซึ้งว่ะ
เออ
อุ้ยเนี่ยท่าเนี้ยดูมึงท่าเนี้ยจองวอนกินมากกินเรียบ
เออ เออ
โอ้
นิกกี้ลายเหมือนพี่โฮชิเลยอะ
เขามีเขามีหัวด้วยนะคนนั้นอะเฮ้ยจริงกู
เออจริงๆลายเต้นใหญ่มาก
จะพูดเลยว่ากูชอบลายนิกิมาก
ลายเต้น ลายเต้นแบบชัดอะ
เฮ้ยจบแล้ว
ต้องสองรอบต้องรอบที่สอง ต้องรอบที่สอง
เฮ้ยดีมาก
เฮ้ย
ทั้งหมด
จงวอนดีมาก
เราสายตาไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้
ทุกคนมัน Amazing มันมีความเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจะไม่ยากอะแต่ไม่ยากนะเว้ยเข้าใจปะเออคือ
เออแต่ยาก ถ้าเต้นดูไม่มีอะไรแต่มีอะไร
ถูกคือเขากูว่าเป็นเพราะว่าเขาอะเต้นให้รู้สึกว่า
ไม่ยากอืม
ไม่มีอะไรแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว
ก็ยากอะแหละค่ะ
ยาก
เหมื
หอบค่ะ
อนเวลาเราดูโอ้ my god อะ
เออ
ที่ดูเหมือนเฮ้ยมึงง่า
ง่าย
ย
เขาเป็นเอง
มาเต้นจริงๆเลิกหยุดหยุดแค่นั้นพอ
เพราะว่ามันจะเหนื่อยเพราะว่ารู้สึกมันมีเบลมีอะไรเยอะมากเลยอะ
ใช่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 มันมีความโอ
ใช่ไหม
s คูลเว้ยแต่เขาว่าดันเหมือนกับว่าปรับแปลงให้มีความทันสมัยมากขึ้นมันเลยดูยากใช่ใช่ใช่
เออ แต่วันนี้คือตาตึงใจน้องจงวอนมากๆเลยเห
จองวอน
ที่สุดในโลกไม่น้องเนาะ
รอคะได้ข่าว น้อย
พี่เจดพี่เจด
ไม่ต้องมึงก็พูดพี่ที่สึงค่ะ
เออพี่ซึ้งว่ะเออพี่ซึ้งว่ะ
โธ่ ปะโถ
แต่คลิปเนี้ย เจเอาเรื่องมากเลยว่ะ
เฮ้ยฮุกสุดท้ายอะฮุกท้ายที่สจริงอะแล้วนั่นคือจริงอะ
เจ
เจลเรื่องจริงเจลเรื่องจริงเจลเรื่องจริง
สะบัดหน้าเลยวะ มึงงี้
เอาจริงอะมองทุกคนเลยแต่แบบว่า
ตัวดึงสายตา
มัน
คน
แต่
เหรอ
หนึ่งสายตา
คือแต่ละคนอะมันจะมี ไม่เหมือนกันเหมือนที่เราดูเซฟอย่างเงี้ยมันก็
เออใช่
character
จะรู้ว่า character คนนี้จะเต้นยังไงคนนี้จะยังไงแต่คือมันก็จะมีคนที่โดดเด่นในตาเราว่ามันจะแบบเออคนนี้ดี
เตะตา
เออ
ลายเต้นนิกกี้ก็เอาเรื่องเขาเป็น main dance ปะ
ใช่ เมนเมนเต้นเมนเต้นเมนเต้น
ว่าแหละ
คือนิกกี้อะลาย
เนี่ยชอบอะไร
นิกกี้ลาย
เหมือนพี่
เต้นกี่
เต้น
โฮชิมากคือเป็นคนที่ลายแบบไม่ได้ล็อกแข็งอะ
จริง เออใช่
เออ
แต่มันมีความ
ดูแบบ
โฟล
smooth
กูว่าเขาปรับลายเต้นอะจากครูสอนให้มาเป็นลายเต้นของตัวเองที่ดูว่าเฮ้ยกูเหมือนกูเป็นคนคิดอะ
ส่งตัวเอง
ใช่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 
เออ
เข้าใจ
ใช่
เออเออ
ปะ
อย่างพี่โฮชิอะเป็นคนลายเต้นแบบชัดมากคือแม้กระทั่งสมมติว่าถ้ามันปวกเปียกแต่เขาทำให้ดูไม่ปวกเปียกอะเข้าใจ
อืม ดูเออจริงจริง
เออ
ปะเออดี
จริงจริง จริง
เต้นเพลงวงอื่นแล้วเหมือนเพลงตัวเองอะพี่โยชิอะ
ขอ ดูอีกรอบหนึ่ง แบบเร็วๆเนี่ยดูดิ
เออ
แต่เขาใส่หมวกกูมองไม่ออกเนี่ย
เออตอนแรกกูนึกว่านิกกี้คือซองฮุนไปแล้วหนึ่ง
เหนื่อยเหมือนกันนะ มันแบบยากอยู่เหมือนกันนะ อ๋อนี่นิกกี้นี่ไงเสื้อขาวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ที่อ้อว่าเหมือน
ของซองฮุนเนาะเออแล้วเราก็ไม่ได้มองซองฮุนเลยอ่ะ
ซองฮุนใช่ แล้วซองฮุนเดินออกมาอ้าว
มาเปิดหน้าเนี่ย
งง ให้รู้นะคะเพิ่งดูครั้งแรกของจริง
คุณเราตะเกียร์ท่อนตะเกียร์ยายบล็อกแบบเข้าใจ feel ป่ะ
ใช้ footwork ย้ายนะ
เนี่ยมึงท่าเนี่ยถ้ากูเต้นจะตลกเลยอะเข้าใจปะแต่เขาเต้นแล้วเขาดูดีไง
จริง จริง
โหจองวอนเวอร์ป่ะ
เนี่ยดูดิหูเนี่ยโอ้โห เนี่ยดูดิหูเนี่ยโอ้โห
ติ๊กกี้
นิกกี้ท่อนเนี่ยนิกกี้กินมากกินท่าเข้าไปเลยอ่ะจริงๆท่อนเนี่ยนิกกี้กินไปเลยอ่ะ ไม่ได้หนักเกิน
เออ
ไม่ได้หนักเกิน
เออ
อุ้ยเนี่ยมึงเอาจริง เออนิกกี้ลายเต้นแบบเอาเรื่องอ่ะอุ้ยเพิ่งเห็นว่าตะกี้น้องสนุเขาหมุนเข่าด้วยหรอ่
ใช
เอาเรื่องว่ะ เนี่ยดูท่านี้ดิแค่เนี้ยคือโอ้โห
ดูลายเต้นนิกกี้นี่
กูจะบ้า
ชอบพี่ชอบอะไรเจนิกกี้มาก
เจจะเป็นสายคนอเมริกาจริงๆคือเต้นแนวเอาไว้ปะเข้าใจปะ
เออ เออเอาไว้ ซองคุณชอบเล่นคอพี่เคยดูอะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่จะพูดเลย
ลองดูถ้าเล่นหน้าเล่นคออะไรอย่างเงี้ยดู เห็นไหมจะหันเออ
นี่ก็เต้นดี
จังวอน
จังวอนคือที่สุด
แต่ว่าจองวอนอ่ะจะแอบล็อกกว่านิกกี้
ล็อกใช่จังวอนเหมือนเต้นล็อกมากนิกกี้มันเน้นแบบ
ใช่ไหมจองวอนจะดูเหมือนเต้นล็อก ดูดิ
ฟรีสไตล์พริ้วๆอะไร
มันมีไวฟ์มันด้วย
เออมี
เออ
ไง
วายของตัวเอง
เป็น groove เป็น groove อะไรอย่างเงี้ย
ดูดิอุ้ยโห
เวอร์อะเวอร์
นิกกี้อยู่เวอร์ว่ะเนี่ยดูดิ
เวอร์
เฮ้ยแต่ตะเกียบพี่ที่พี่ซึ้งเอาเรื่องนะท่าเมื่อกี้ เฮ้ยดูเพลินมากเลยจบแล้วเนี่ยจะจบแล้วเนี่ย
เออ นี่ฮุกนี้ฮุกนี้เจดูฮุกนี้ชอบฮุกนี้
เนี่ยก็นี่แหละกูโดนจะโห เออ
เนี่ยชอบเจฮุกนี้เออ
เนี่ยกูว่ามันท่ามันสุดจริงๆอะสุดแขนอะถ้าคนที่ไม่ได้แบบ
เออ
warm ก่อนคือมีปวดแขนอะ
เออ
เนี่ยถ้ามันดูไม่มีอะไร
ถ้าโอสคูล
ใช่ไหม
นะแต่แบบ
มากอะ
ถ้าเราเต้นมีหอบ
จริงมีหอบจริง อุ้ยเนี่ยหู
เออโอ้โห
เฮ้ยเอาดีๆนิกกี้ตัวตึงเลย
มึงนิก กี้เวอร์อะ เวอร์อะแล้วแต่ซองฮุนหล่อเนาะ
เอาไม่รู้ต้องเรา
ทรงหุ่นหล่อจริง
มึงรู้ว่าพอเรารู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเราดูคือดีขึ้นเยอะ
เออจริง
เมื่อกี้รอบแรกอย่างเงี้ย
เออจริง
รอบแรกคือเอาจริงๆรอบแรกอ่ะมัน spot หาไม่เจอว่าใครเป็นใครจริงๆ
ใครเป็นใคร
เอาก็เรายังนิกกี้เป็นซองฮุนได้เลยแกเดาอะไร
ทุกคน ไม่เอาจริงๆตอนที่วีพูดว่าอ้าวนี่ซองหุ่นกูยังเห็นซองหุ่นเป็นเจ๊กอยู่เลย กูเอากูคิดในใจไม่นี่เจ๊กแต่อ๋อไม่
อะไรวะ
สองคน
แล้วเจ๊กอยู่ข้างหลัง
งง
ไม่ใช่
อุ้ยดี ดี
เนาะ
ชอบ
แต่ปักไหมว่าแบบเพลงนี้แบบรู้สึกว่าชอบอะไรเต้นใครที่สุด
หูถ้าลายเต้นเนาะอันเนี้ยต้องขึ้นไว้ก่อนเลยว่าส่วนตัวมากๆ
เออเรียก ใช่ส่วน
ความ
แต่เริ่ม
ตัว
เห็นส่วนตัว
เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะ
แค่คลิปนี้ด้วยนะ
ถ้าคลิปนี้เหรอ
เรื่องเต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเอาเรื่องเต้นเนาะนิกกี้
เออ
นิกกี้
นิกกี้เหมือนกัน
นิกกี้
ถ้าเรื่องเต้นนะ
เออ นิกกี้
นิกกี้
ยืนหนึ่งเลย
ใช่
ที่สุดแล้ว
รู้สึกว่าเขากินท่าเข้าไปอะ เราเปลี่ยนให้เป็นท่าของตัว
เออเออเออ
ฉันน่ะเป็นคนชอบคนที่เต้นแบบไม่ใช่แค่เต้นอ่ะเข้าใจปะ
เอง เอาตัวเองใส่เข้าไป
เออ
ฉันชอบความที่แบบ
ในเพลงในท่า
การยัดไวฟ์ตัวเองเข้าไป
ตัวเองเข้าไป
ใช
ในการท่าเต้น่ไม่ใช่แบบว่ากูต้องเต้นท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าที่เหลือเต้นแบบโดน force นะเพราะว่าสังเกตว่าลายเต้นทั้งหมดตรงเนี้ยไม่เหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่
ไม่เหมือนกันเลย
เลย คืนนี้เคยได้ยินถ้าเราเต้นอะแล้วเต้นแบบพร้อมกันเฉยๆโดยที่แบบท่าทุกคนเหมือนกันลายเต้นเหมือนกันอะอันนั้นคือ
มากๆอืม
you ไม่ใช่ศิลปินแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเป็นศิลปิน you ต้องมีลายเต้นเป็นของตัวเองโอเคมันอาจจะพร้อมแต่ว่าลายเต้นต้องแบบ
ต้องชาร์จต้อง
ต้องชัดเจ
ต้องเป็นของตัว
ชาร์จ
นใช่
เอง ซึ่งวงนี้ก็คือลายเต้นของตัวเองจริงๆเพราะ
ชัด
จริงๆเออ
บางคนมีหัวบางคนไม่มีหัวอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะก็ล็อกปักปักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จังหวะล็อก
แต่ฉันว่า
เออ
KPOP สมัยเนี้ยเป็นแบบนั้นแล้วนะ
จริง
แบบ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีจริง
ใช่ ซึ่งเป็นเรื่องแบบมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนไปไง
ใช่อย่างเจคกับอะไรนะตะกี้ที่ชอบใช้หัวสองหุ่นจะชอบใช้แบบแนวแบบหัวมาเยอะ
ซองฮุน ชอบ มีหันหันเลยอย่างเงี้
เฮ้ย
แล้ว
ยมีหัว
แต่มันก็ดี
สังเกตว่า
เอ
นะ
เขาจะชอบใช้สีหน้ากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
นิกกี้อะขนาดไม่เห็นหน้าเขาอะกูยังเห็นเลยอะ
มันรู้สึกสัมผัสได้
สัมผัสได้ถึงพลังอัลฟาอัลต้าแล้วก็แบบว่า
เนาะ แต่นิกกี้ดีจริงอ่ะนิกกี้แบบเออดี
ตะเกียเสียอาการเลยนะตอน
เขาเรียกไอ้เทียบเทียบที่ไอ้ที่เยอะ
ท่อนไหนนะ
เออ
เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ โ
โอ้โห
โอ้โห
หเออดีดีดีอันนั้นดีเลยอ่ะดี
ดี
จบไปแล้วนะคะกับ EP แรกนะคะกับการเหมือนกับว่ามาดู Dance Practice ของวงการ K-pop
แล้วก็คือปอ
จบไปแล้วกับน้องๆ ENHYPEN เป็นเพลง ParadoXXX Invasion นะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าแบบว่า Engine มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆเนี่ยท่านี้มันมีความหมายอันนั้นนั่นหรือว่ารู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถมาบอกเราได้หรือว่า
เออ
แฟนคลับของวงไหนหรือด้อมไหนเนี่ยอยากให้เราพี่คะ Dance Practice อันนี้ต้องดู
ใช่
พี่ต้องมาเบิ่ง
ตามพวกงานปลายปีก็ได้นะน่าสนใจ
เออ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้
เออ
คือฉันชอบมากเลยวงการ K-pop อะมันไม่ได้มี dance practice แค่อย่างนี้แล้วนะ
แค่แบบเพลงไตเติ้ล
เออแค่เพลงแคเตอร์แล้วอะ
มันมีแบบทุกอย่างเพลงสายแท็กก็มี
ใช่ เอออะไรอย่างนั้น
จะขึ้นงานก็
ก็
ก็มี
มี
มี
ฉันแบบรู้สึกว่าเขาแบบ
เขาใส่ใจนะเขาใส่ใจนะ
ทุ่มเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
มีหลาย verb มีหลายมีแบบมี verb move กับ verb fix อะไรอย่างเงี้ยมี verb เยอะไปหมดเลย
ใช่ใช่มีเธอมีทุกเวอร์
คือเยอะกว่า MV เอางี้ดีกว่า เอางี้ดิ
ตั้งใจปั้นมาก
เออก็คือต้องการจะให้ดูในแทนที่ตลอดไป
ใช่ซึ่ง
ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ชอบ
ก็ชอบดู
ก็เออก็เอามาเหอะ
ก็ดู
เอามาเหอะกูดูหมดนะ
ก็ดูหมดอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าแบบแฟนๆวงไหนอยากให้เราดูอะไรก็พิมพ์มาเดี๋ยวเราจะพินไว้ให้แล้วกันเนาะแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้พินนั้นดีกว่าจะได้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ถ้าใครอยากใครวะถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับ
ในนั้น แต่ ใช่
Engine เอ้ย ENHYPEN ถ้าใคร ค่ะ เอาเหอะ
เออ
เอาเป็นว่าคอมเมนต์เถอะอะคอมเมนต์มาแล้วก็จบไปแล้วนะคะคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบถ้าชอบยังไงก็ฝากแชร์ให้พวกเรานะคะมันจะได้แบบไปไกลๆเลยไปไกลๆเข้าใจปะ
ใช่ ไปไกลๆหมายถึงว่าพวกมึงอะไปไกลๆ
ไม่ ใช่ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Carrot Snap นะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืม #CarrotSnap ใน Twitter ด้วยนะจ๊ะ
วันนี้หมดแล้ว บุย
บาย
บาย บุย
อยากดูใครก็เม้นต์มานะจ๊ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อัดอันที่สองดีกว่าเร็วเกิน Fighting เฮียเจ
เฮจี
Fighting แต่ดูไป10 รอบแล้วนะ10
เฮจี
ล้านรอบอ่ะไม่ถึง
มึงกูดูจนกูรู้แล้วอะว่า